จ้าหน้าที่ EIS ในวันนี้ก็เนื่องจากเป็นช่วงที่จะเรเขาตรวจ นะครับ จากการประสานกับฝ่ายอำนวยการพจวหรือพ.5 เนี่ย EIS ที่เราลงไปได้คะแนนเต็ม100เนี่ยนะจะเป็นที่หมั่นไส้ของเจเรมากที่จะตรวจเข้มว่าเนื้อหาสาระข้างในนะถูกต้องไหม นะ ขอให้ครบถ้วน ในหลัก 4W 5W 1H 5W What Where When Why Who นะ Who ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ นะแล้วก็ how อย่างไรอบรมซักซ้อมยุทธวิธีตรวจเครื่องแต่งกายอะไรเนี่ย ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์จราจรนะก็ตรวจเช่นเดียวกันขาดนิดเดียวว่าที่ไหนก็เคย เสนอให้ไปแล้ว พอมาไล่ดูว่า who ใคร what ทำอะไร where ที่ไหนขาด where ไม่รู้ว่าไปประชุมกันที่ไหนไม่ระบุลงไป รูปภาพก็อาจจะน้อยไปหน่อยอันนี้ยกตัวอย่างข้อที่ง่ายๆนะครับแล้วข้อที่มันยากๆเนื้อในอีกล่ะ คือตอนนี้เนี่ยเราติดอันดับของประเทศด้วย100คะแนนเต็มติดอันดับของภาคด้วย นะถ้าเขาตรวจมาจริงเนี่ยเหลือ 20-30 ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนว่าไม่ใช่ของจริงนี่หว่านะ ขอให้ช่วยกัน รายละเอียดไม่สามารถที่จะมา ได้ ทุกข้อมาเปิดไล่เรียงดูทุกข้อหรอกนะ ก็มอบไปแต่ละข้อแล้วในรายชื่อนี่นะบุญส่ง ที่เราเปิดหัวข้อมาเนี่ยรายชื่อผู้รับผิดชอบอ่ะ 5-6 คนที่เป็นนายตำรวจนะ ไม่ใช่ผู้ลงเข้าไปกรอกข้อมูลจริงใช่ไหม เราสามารถเอาผู้กรอกข้อมูลจริงมาขึ้นได้ไหม ผมอยากจะให้เอาชื่อของผู้กรอกข้อมูลจริงๆมาขึ้นว่าเป็นผู้รับผิดชอบอ่ะหน้าแรกอ่ะ เจ้าหน้าที่ นั่งข้างหลังคนเดียวนอกเครื่องแบบอ่ะ เจ้าหน้าที่ EIS ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้นประชุมเรื่องสืบสวนใช่ไหม เดี๋ยวผมสุ่มไอ้จ้อย รับผิดชอบอะไร
รับผิดชอบ
เรื่องอะไร
เกี่ยวกับด้านที่สามครับ
ด้านที่ 3ทั้งหมดเลยเหรอ
ด้านที่สามครับ